โอ้ my god ผมอยู่ Diamond 3แล้วเหรอ โอ้โห C4 ก็ re-rank นะครับซีซั่นใหม่นะ ผมก็อยู่แบบ Diamond 3นะครับนะ ก็แบบตอนแรกอยู่ Master 70 ดาวอะไรเงี้ย re มาอยู่ Diamond 3เลย ถือว่า re มาเยอะอยู่นะ ปกติผมจะอยู่ประมาณได IV นะครับ แต่ตอนนี้อยู่แค่ Diamond 3โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันนะว่า rank ซีซั่นใหม่เนี่ยมันมีการอัปเดตแบบอะไรเข้ามาหลาย ๆ อย่างนะครับ <laughs> นะมันมีอะไรเข้ามาหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองไปเล่นกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนะ มาซีซั่นใหม่ เป็นซีซั่นที่เท่าไรแล้ววะซีซั่น23นะครับนะ อุ้ยเสื้อโคตรสวย เฮ้ย เสื้อเท่เกิน เฮ้ยซีซั่นนี้ต้องเอาแล้วล่ะ เสื้อโคตรเท่เลยนะครับนะ ไปๆเดี๋ยวเราไปเล่นกันนะครับ let's go <coughs> มา C4 แผนที่มันมีอะไรขึ้นวะนะเห็ดไซเบอร์ เครื่องบินหลบหนี คืออะไรอะไหนอะปืนซองพกผมอะโอ้อยากเล่นซองพกอะน่าจะเป็นการแบบโอกาสสุ่ม drop อะไรประมาณนั้นนะ มันอยู่ไหนวะ <laughs> ลาดเพื่อน my god โทษเพื่อนเอาตรงผมก็ตั้งใจแหละ <laughs> เอาตรงผมก็ตั้งใจแหละ มันอยู่ไหนวะอ๋อไอ้นี่ไปไหนวะยังวะ รอวงนะน่ะไปรอไปหามันไหมเฮ้ยเหมือนมันไม่เห็นนะ เฮ้ยเหมือนมันไม่เห็นนะ เอามันเห็นแล้ว อุ้ยโคโน่ เรียบร้อยดาว เปิดโคโน่ให้เพื่อนโคบไม่ได้ <laughs> เพื่อนมาโคบอยู่ข้างบนไง แล้วมันติดโคโน่มันก็ยิงผมไม่ได้ ตายนะ ตาย เรียบร้อยซีซั่นใหม่ไม่เห็นตึงเลยอะดูดิ ดู damage ผมดิ โคตรเยอะนะครับ เยอะกว่าไอคนที่สองอีกนะ ดูดิ <laughs> ไปร้านก็เฉย ขอโทษครับเพื่อน คนไหนวะ ผมลาคนไหนวะ เรเซอร์ นี่ไง นี่ไง ผมขอโทษเพื่อน ทีหลังผมจะทำอีกนะ เข้าใจไหม <laughs> ทีหลังผมก็จะทำอีก เกมนี้น่าจะเดือดนะ เพราะว่ามันเป็นด่านชาร์จแล้วแบบ ปืนพกมันเป็นยูซี่นะอุ้ยมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรวะ อ๋อวงเลือดเหรอ ขอโทษเพื่อน โอ้ดาว มัวแต่ไปยุ่งกับของไม่ได้ดูตามาตาเรือเลยเลยตายเลย มัวแต่ยุ่งกับของไม่อยู่นะ เฮ้ย เครื่องบินอะไรวะเมื่อกี้เนี่ย สวยเพื่อน แปะ เรียบร้อย เล่นปืนอะไรดี อุ้ย พาราเฟล พาราฟอลอะไรเนี่ยมันเอามาในซีสี่แล้วหรอ อุ้ย อยากเล่นอ่ะ เดี๋ยวลองเล่นสักเกมแล้วกันนะ ปืนนี้มันเป็นปืนที่แบบอีกปืนหนึ่งเลยที่ผมรู้สึกว่ามันโกงมากเลยนะ โคตรโกงอ่ะปืนเนี่ย เพราะว่าแบบมันแรงแล้วมันก็รัวนะ รัวแบบโคตรรัว แถมแรงอีกต่างหาก ดูดิ ดูดิ โคตรแรง ปืนเนี้ยมันจะโกงแรงใหญ่มากนะ แต่คนไม่ค่อยเล่นกันไม่รู้ทำไม ใช่ คนไม่ค่อยเล่นกันอะ ถ้าคนเล่นเยอะกว่านี้มันจะเป็นปืนแบบเมตาเลยนะ ชุบไม่ได้อะเพื่อนผมไม่มีไอวอลผมไปผมก็ตายอะ มันดักอยู่ตรงเหลี่ยมนะไอเหลี่ยมขอบบ้านอะไรเงี้ย เสี่ยงไปไหม เบอร์ซี่ไปไหมเพื่อน เบอร์ซี่ไม่ไปงั้นผมไป โอ้ย โดน ชุบอยู่เพื่อน ชุบอยู่ โอ้ย ชุบไม่ทัน ทำไมมันถึงตายวะ ผมกดชุบแบบชุบทันแล้วนะ แต่ผมตายที มันปรับใหม่แล้วเหรอ ไม่รู้นะ ขอโทษนะเพื่อน เมื่อกี้ใครตายอะ ฮะ โอ้ย อยู่ข้างบนก็ไม่บอก ผมก็หาไว้เถอะ ซ้ำผมไม่ได้ ซ้ำผมไม่ได้ เฮ้ย ผมไม่รอดว่ะ เรียบร้อย อุ้ย รอดเฉย <laughs> นึกว่าจะตายละ เฮ้ย รอดได้ไง อุ้ย ทำบุญวัดไหนวะเนี่ย <laughs> รอดเฉย โอ้โห เลือดเหลืออยู่นิดเดียว ยิง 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 ไม่มีอะไรทำนะ <laughs> ยิงไว้มั่วๆแหละ ไม่มีอะไรทำ ไม่มีคนไปขวาวะ สวยเพื่อน เพื่อนเปิดแบบนี้เราก็ต้อง ตามแล้วไหม เลือดเหลือเท่าไรน่ะ เจ็บนะน่ะ เรียบร้อย พันยาก่อน พันยาก่อน อุ้ย ใครอะ <laughs> นั่งทำอะไรเหรอจ๊ะ สงสัยน่ากำลังจะนั่งแบบดักตัวอื่นอยู่นะ แต่ไม่เห็นฝั่งผมอะ ไม่เห็นฝั่งซ้ายมือว่ามีผมมา <laughs> เพื่อนมันน่าจะแบบ เฮ้ย ไม่มองซ้ายเลยวะ เมื่อกี้มันก็ยิงตาย เมื่อกี้มันก็ยิงกูตาย ทำไมมึงไม่มองอะไรเงี้ย น่าจะทะเลาะกันแล้วล่ะ โจ้ สรุปไอ้นั่นมันคืออะไรวะ เนี่ย ตอนนี้มันก็หายไปละ ไอ้ที่มันเป็นตาแรกอะ มีไอ้นี่อีกแล้วอะ ขอลองใช้หน่อยมันคืออะไร ออกไปใต้วอลบังอีก ขอใช้หน่อย น่าจะเป็นแบบวงอยู่เนี่ยแล้วมันฮิวนะ น่าจะแบบใครมาได้ก็แบบได้ฮิวอะไรเงี้ย น่าจะนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะ เน็ตผมมันปิงมากเลยอะ เล่นตอนนี้ขึ้นน่วงหมดแล้วอะ เน็ตโคตรปิง สวยเพื่อน อุ้ย เพื่อนฆ่าหมดเลยวะ สุดยอด เพื่อนเก่งสุดๆ อีกตัวนึง น่าจะอยู่ข้างหน้าผมนะ ไม่ใช่หรอ อ๋อนี่ไง สวย ชนะง่ายเกินไปหรือเปล่า โอ้ย ได้เอ็มซะด้วย เฮ้ย ได้เอ็มแบบสมควรได้นะ เพราะว่า damage ผมโคตรเยอะ นะ ดูดิ เยอะสุดในทีมแล้ว damage อะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะ สำหรับคลิปนี้นะครับนะ โอเค ก็ ถือว่าเป็นซีซั่นใหม่ก็โอเคนะครับ ก็มีการแบบอัปเดตอะไรหลายๆอย่างเข้ามานะครับนะ ก็มันก็เลยแบบน่าเล่นขึ้นอะไรประมาณนั้นนะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วเจอใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ลาทุกคนนะครับ บ๊ายบาย